ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับตี๊บนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา พาทุกคนมาดู ต้นยางที่เปิดกรีดใหม่นะครับ เปิดกรีดได้ประมาณ 4 มีดแล้วครับ 3-4 มีดนะครับ 3-4 มีดก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ อันนี้ นี่เป็นยาง4 มีดนะครับ เป็นยางใหม่นะครับ ยังไม่ค่อยออกดีเท่าไหร่ ก็เป็นบางต้น บางต้นก็ออกดีให้นะครับ บางต้นก็ออกนะครับ นี่ครับ มีทั้ง3มีด มีทั้ง4มีดนะครับ นี่ครับ4มีดได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับ นี่ครับ หนักอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นยางช่วงนี้ ยางเปิดใหม่ช่วงนี้ มันค่อนข้างตันนะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับ เนื้อยางแน่นมากนะครับ4มีดนะครับ อันนี้ที่มันได้ขนาดนี้ผมใช้ยาเร่ง กระตุ้นด้วยนะครับ ถึงออกได้ขนาดนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมไม่ได้หยอดน้ำกรดเลยนะครับ เนี่ย เปิดใหม่ ถ้าเรายางเปิดใหม่ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องหยอดน้ำกรดก็ได้นะครับ ผมจะใช้เทคนิคการหยอดคือหยอด แต่ช่วงแรกนะครับ ไอ้ช่วง มีดแรกคือใต้กะลานะครับ มีดต่อไปผมก็ไม่ได้หยอดนะครับ คือหยดออกมาก็ประมาณสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงเขาก็แห้งแน่นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ช่วงเปิดใหม่ก็จะสบายช่วง ไม่ต้องหยอดน้ำกรดนะครับ นี่ครับ ยาง ประมาณ 3-4 มีดนะครับ ผมก็ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมกรีดวันเว้นวันเอา ผมก็คิดว่าประมาณ4มีดนะครับ นี่ครับ4มีดก็ได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับนี่ก็ลาใหญ่นะครับ ก็ใหญ่นะครับ นี่ไม่ได้หยอดน้ำกรดครับ แน่นนะครับ แน่น นี่ครับ ช่วงนี้ผมก็จะเปิด ผมเปิดช่วงเดือนเมษายนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ เป็นวันที่15หรือ อ๋อ10เป็นวันที่16เมษายนนะครับ ก็เปิดมาได้สัก 3-4 วันแล้วนะครับ ก็ข้อดีของยางที่เปิดใหม่ก็ไม่ต้องหยอดน้ำกรดนะครับ แน่นเลยนะครับ ก็บางคนก็หยอดน้ำกรดนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ต้องหยอดน้ำกรดครับ มันเป็นการเสียเวลานะครับ ในความคิดของผมเองนะครับ ต้นนี้ก็ออกดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ได้หยอดน้ำกรดนะครับ อันนี้ผมใช้วิธีการวางไปเลยนะครับ แกะให้ดูนะครับ ออกมาสวยนะครับ ก็ผมแกะออกแล้วผมก็เนี่ย คือ เราแกะออกแล้วมันจะมี ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำเก่าของเขานะ น้ำเก่าของเขา มันค่อนข้าง เป็นกรดหรือเป็นมันเปรี้ยวนะครับ มันเหมือนกับกรด เป็นเหมือนน้ำกรดแหละครับ เราก็ไม่ต้องเอาน้ำตัวนี้ออกนะแกะออกก็ไม่ต้องเอาน้ำตัวนี้ออกคือให้เขาหยดใส่แล้วก็ เขาจะแข็งเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ออกมาสวยนะครับ นี่ครับ ยางที่ได้นะครับ ในช่วงแรกนะครับ ข้อดีของ ยางใหม่นะครับ ไม่ต้องหยอดน้ำกรดก็ออกมาแน่นสวยแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มาดูอีกต้นนะครับว่าผมโม้นะผมไม่ได้หยอดน้ำกรดจริงๆนะครับ เนี่ย นี่ครับ สวยนะครับ ไม่ได้หยอดนะครับ เนี่ย นี่ มีดแรกมีดสองมีดสามมีดสี่ก็ไม่ได้หยอดเลยนะครับ แน่นนะครับ แน่นแน่นแน่นดีมากครับ ยางในช่วงแรกนะครับ นี่ครับ แล้วน้ำเปรี้ยวๆก็ไม่ต้องออกนะครับ มันจะมีน้ำใสๆนะครับ ที่ติดมือผมนี่คือน้ำเปรี้ยวๆของเขานะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับ ไม่ต้องหยอดเลยครับ แน่นดีมากนะครับ ยางระยะแรกนะครับ ก็ ของใครใช้สูตรผมบ้างก็ ไม่รู้นะครับ แต่ผมจะมาแนะนำว่ายางในช่วงแรกเรายังไม่ต้องหยอดน้ำกรดแล้วครับ เพราะว่า เนื้อยางในช่วงแรกเขาจะค่อนข้างแน่นมากนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ แค่ ชั่วโมง2 ชั่วโมงเขาก็แห้งแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ผล จับดูนะครับ ก็จะมีบางต้นบางต้นที่มันยังนิ่มๆนะครับ แต่ก็เดี๋ยวสักพักก็จะแข็งนะครับ ก็จะแข็งไปเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้หยอดน้ำกรดนะครับ ตัวนี้ก็แน่นแล้วนะครับ แน่นแล้วนะ ยังนิ่มๆอยู่สักพัก คืนนี้ก็แกะออกได้นะพอดีนะครับ แกะออกได้แล้วก็ กรีดใส่ใหม่นะครับ ไม่ได้หยอดน้ำกรดเลยนะครับ 3-4 มีดนี่ไม่ได้หยอดเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็คือสูตรของผมนะครับ ในระยะแรกก็ผมไม่ค่อยได้หยอดน้ำกรดนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ก็มันจะแห้งเร็วอยู่นะครับ ในระยะแรกนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ จะบอกวิธีการ กรีดยางในระยะแรกแบบไม่ต้องหยอดน้ำกรดนะครับ ก็ ลองเอาไปดูนะครับ เปิดใหม่ก็ไม่ต้องหยอดนะครับ ใหม่ๆเนื้อยางแน่นดีนะครับ ครับขอบคุณครับ